สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันจันทร์ที่ 28 เมษายนครับ 2568 นะครับอ้าวก็ขอแสดงความยินดี ให้กับเหล่าบรรดา The Kop นะ <laughs> The Kop นะครับ สาวกหงแดง Liverpool นะครับ ที่เมื่อคืนนี้สามารถเปิดรังแอนฟิลด์แล้วก็เตรียมฉลองแชมป์กันอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ก็ทำได้สำเร็จด้วยการถล่ม จิกหนังไก่ <laughs> อย่างที่ผมบอกไว้เมื่อ 4-5 คลิปก่อนไหมผมบอกแล้วแมตช์ที่จะเจอกันเนี่ยรับรองเลยตรุษจีนล่วงหน้าแน่นอน และก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ Liverpool นะครับถล่ม ไก่ไปแบบไม่ไว้หน้า 5-1 ครับโอ้โหเถลิงขึ้นเป็นแชมป์สมัยที่ 20 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ยก็ ตอนนี้โลกโซเชียลระอุ <laughs> ระอุเพราะอะไรเดี๋ยวมาคุยกันแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่ายินดีของทีมหญิงของเราครับเขาเรียกว่าทะลุนรก <laughs> ทะลุนรกทะลุนรกอะไรสำหรับทีมฟุตบอลหญิงของเราเดี๋ยวมาฟังกันนะครับอ่ะก็ฝากไว้ในอ้อมใจนะครับสำหรับทั้งหมึกแก้วคลาสสิกปาเตนะรวมถึงหมูกระจกไร้พ่ายนะครับทีมงาน AIA Unity 21 นะครับแล้วก็ น้ำยำครอบจักรวาล Ohepe นะครับรายละเอียดทุกอย่างจะ ปักไว้ในช่องอธิบายเรียบร้อยแล้วนะครับไปช่วยรบกวนอ่านดูหน่อยหรือแม้ก็ทักไลน์กันมาครับทักไลน์กันมาโดยเฉพาะเรื่องของการซื้อขายนะเอาเป็นอย่างนั้นก่อนนะครับเป็นลูกค้ากันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเรื่องอื่นนะครับ TONTCRAB ต้นครับนะครับภาษาอังกฤษตัวเล็กครับทักทายกันมานะอย่าเลยอย่าที่ประเภทเข้ามาแล้วมาปักลงปักลิงก์มาพูดคุยพวกนี้ขอปักเว็บพนันอย่าเข้ามานะครับผมตบกระเด็น <laughs> ตบลายนะตบลาย <laughs> ไม่ใช่ไปทำร้ายร่างกายนะรวมถึงทางเฟซด้วยทางบ้านสีฟ้าด้วยครับแอดไลน์กันมาประเภทไม่มีตัวตนล็อกโปรไฟล์รับปุ๊บแป๊บปั๊บแม่งแปะลิงก์พนันเข้ามาเลย กดพองกดแม่ง <laughs> นี่ไปหมกมุ่นกับมันมากนะโอ้ยเข้ามาพูดแบบผมติดตามนู่นนี่นั่นครับขออนุญาตปักเลยโอ้โหมึงนี่ <laughs> แล้วยังไม่อนุญาตเลยนะขออนุญาตแต่แม่งปักเลยเว้ยโอ้โหโคตรใจร้ายเลยอย่ามาทำกันอย่างนี้ผมโดยเฉพาะในช่องตอบกลับเนี่ยตอนนี้ไอ้แม็กแม่งก็โอ้โหนะถล่มทุกวันลงคลิปเสร็จแป๊บเดียวแม่งมา 80-90 เม้นโอ้โห นะก็ลบไล่ลบกันนิ้ว <laughs> นิ้วทับบล็อกนะครับก็เป็นอย่างนี้แล้วกันนะคุยกันเฉพาะเรื่องฟุตบอลเรื่องงานแล้วกันพวกเว็บพวกอะไรพวกนี้อย่ามายุ่งกับกู <laughs> นะอ่ะ พูดถึงเมื่อคืนก่อนโอ้โหเมื่อวานอยู่มันบรรยากาศที่ร้านโอ้โหแฟนหงแดงโค้มาเป็นร้อย มาเป็นร้อยนะผมว่าผมน่าจะเป็นอาร์เซนอลคนเดียวที่อยู่ในร้านน่ะนะนอกนั้นก็จะเป็นหงแดงนะครับแล้วก็มีแซมแซมผีแดงมานิดหน่อยเพราะว่าอะไรคู่แรกบอลหมัดเขาเตะกับแมนยู <laughs> เราก็คอยจับเสียงไงเฮ้ยว่าใครจะเป็นผีแดงบ้างบางคนไม่ใส่เสื้อไง บางคนแบบอำพรางมานะ จังหวะที่บอลหมัดได้ประตูนำเงียบมาก็มีเสียงเฮไอเสียงเฮเนี่ยแน่นอนเลย Liverpool <laughs> ใส่กันมาเต็มๆเลยนะแล้วก็พอ บอลหมัดถูกไล่ออกนะครับถูกไล่ออกโอ้โหเสียงเฮมาทีนี้รู้เลยคนไหนแมนยูมั่ง <laughs> นะแล้วก็ตีเสมอได้ก็เสียงเฮมาของแบบแมนยูนะครับก็ รู้เลยใครพอหลังจากนั้นจบคู่แรกเสมอ 1-1 นะพอหลังจากคู่นั้นคู่เอกมา เป็น Liverpool เจอกับสเปอร์นะครับโอ้โหสเปอร์ยิงนำก่อนนะโดยโซลังกี้นาทีที่12 Liverpool เนี่ยบุกไปบุกมานะ แต่แป๊บเดียวโซลังกี้ แม่งโหม่งป้องเข้าไป เสียงเฮมาแอบดูโอ้โหเด็กแมนยู เฮลั่นเลย นะหลังจากนั้นครับเหมือนกับไก่ไปกระตุก เดือยกระตุกของหงเขา พี่แกไล่ยิงเลยนะครับตั้งแต่ ลูเบนดีแอสทั้งดีแอสนะครับนาทีที่16แม็กลิสเตอร์24ตรงนี้กัตโป้นะครับในนาทีที่34จบครึ่งแรกเนี่ย3-1นำบรรดาผีเดินออกจากร้านเป็นแถวเลย <laughs> แอบมาแล้วลุ้นไม่ขึ้นแล้วมันมีที่มาที่ไปเดี๋ยวจะเล่าต่อโลกตอนนี้เลยโลกโซเชียลละอุนะครับแล้วก็ครึ่งหลังโมซาร่าทำประตูที่4ได้แล้วก็ก่อนที่ตัวของโอดิกีจะทำเข้าประตูตัวเองในทีที่69ครับก็ทำให้ Liverpool ชนะไป5-1ครับขึ้นเป็นแชมป์ พรีเมียร์ลีกเป็นแชมป์สูงสุดของลีกอังกฤษครับใน สมัยที่20ไปเป็นที่เรียบร้อยครับคะแนนตอนนี้82คะแนนนะครับก็แสดงความยินดีด้วยครับแข่งไป34ชนะ25เสมอ7และแพ้ไป2ครับยิงไป80ลูกแล้วก็เสียไปแค่32ประตูก็ยินดีด้วยจากใจจริงๆจากแฟนบอลของอาร์เซนอลนะครับเราบอกแล้วไง เราเป็นคู่แข่งขัน นะเวลาเราแข่งขันเราก็เต็มที่ครับแต่เวลาเมื่อผลแพ้ชนะออกมาเราต้องแสดงความยินดีแบบจริงใจด้วยนะไม่ใช่แบบเป็นแสดงความยินดีแบบแขวะถ้าเบิดจะแสดงความยินดีแบบแขวะไม่ต้องแสดงความยินดีอยู่เฉยๆดีกว่ามันจะดูหล่อดูเท่กว่า <laughs> นะครับเราต้องแสดงความยินดีแบบจริงใจจริงๆแล้วก็ผมก็เห็นเพจของอาร์เซนอลแสดงความเป็นสุภาพบุรุษแบบนี้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับยกนิ้วให้เลยหลายเพจที่ผมติดตามอยู่ โพสต์แสดงความยินดีกับ Liverpool นี่แหละครับมันต้องแบบนี้ มันต้องแบบนี้ไม่ใช่ที่ว่าโอ้โหโอเคการแข่งขันระหว่างทางของการแข่งขันมันต้องมีฟัดมีนู่นมีนี่มั่งนะมีหยิกกัดอะไรบ้างมันเป็นเรื่องปกตินะครับแต่เมื่อเวลาถึงสิ้นสุดการแข่งขันเมื่อรู้ผลแพ้ชนะ เราต้องรู้จักเป็นผู้แพ้ที่ดีครับการเป็นผู้ชนะที่ดีง่ายนะแต่การเป็นผู้แพ้ที่ดีทำยากนะครับบอกให้แล้วก็ในโลกโซเชียลตอนนี้เราอุเพราะอะไร ครับ ในการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหรือลีกสูงสุดของอังกฤษเนี่ยแต่เดิมเขาใช้ชื่อว่าดิวิชั่น1นะครับก่อนที่จะเปลี่ยนกันมานะในช่วง199เท่าไหร่นี่แหละเปลี่ยนมาเป็นพรีเมียร์ลีก พอเปลี่ยนมาเป็นพรีเมียร์ลีกเนี่ย แชมป์มันก็เปลี่ยน นะแชมป์มันก็เปลี่ยนจะพูดง่ายๆแต่ถ้าเผื่อนับเป็นลีกสูงสุดจริงๆนะลีกสูงสุดจริงๆทำไมถึง แมนยูถึงไม่อยากให้ Liverpool เป็นแชมป์ในปีนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าลีกสูงสุดตอนนี้คือแมนยูเขาทำไว้ได้20สมัยนะครับ Liverpool 19จอแล้วจออีกนะจนในที่สุดปีนี้ Liverpool เป็นแชมป์ได้ก็ทำให้สถิติการเป็นแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษครับอยู่ที่20สมัยเท่ากันนะแต่ ก็มีหลายเพจต้องมีหลายที่โดยเฉพาะเพจใหญ่แล้วก็สื่อสำนักพิมพ์ใหญ่ด้วย ที่บรรดาแอดมินกูรูหลายเนี่ยเป็นเด็กผีสามงามทั้งนั้นนะครับ เขาไม่ลงอย่างนั้นเขามาลงไปว่าเป็น Wall of Champion ใช้คำว่า Wall of Champion ในขณะที่ทางพรีเมียร์ลีกหรือว่าลีกอังกฤษเนี่ยเขาใช้คำว่า English Top Flight Titles นะ English Top Flight Title แต่ของไทยเราเป็น Wall of Champion โดยเอาเฉพาะที่นับตั้งแต่ฤดูกาล 1992 1993 ที่เปลี่ยนเป็นพรีเมียร์ลีก นับแค่นั้น <laughs> เพื่อที่อะไรเพื่อที่ให้ดูแมนยูดูเยอะก็ต้องยอมรับครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ตั้งแต่เปลี่ยนมาเป็นพรีเมียร์ลีกเนี่ย แมนยูเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ย13 สมัยโดยเฉพาะยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าช่วงนี้เขาเก่งนะแต่ว่า คุณอย่าไปเหมารวมครับมันต้องนับตั้งแต่ลีกสูงสุดก่อตั้งเป็นต้นมาอย่าไปแค่พรีเมียร์ลีกเพื่อ <laughs> บอกเด็กสามงามไม่ยอมรับบอกอู้จะต้องเอา เฉพาะพรีเมียร์ลีกเท่านั้นบ้าเปล่าเป็นงั้นฟุตบอลโลกเขาก็ต้องนับตั้งแต่เปลี่ยนสมัยใหม่ไหมนับตั้งแต่2แต้มเป็น3แต้มไหมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ต้องนับตั้งแต่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไหมไม่นับยูโรเปียนคัพหรือเปล่าซึ่งสื่อต่างชาติและ บรรดายุโรปต่างๆเขาก็นับตั้งแต่ต้น ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเมื่อก่อนเป็นอะไรยูโรเปียนครับ ก่อนมาเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อก่อนยูโรเปียนคัพเนี่ยเอาเฉพาะ แชมป์เตะน็อกเอาท์ไม่มีแบ่งกลุ่มให้วุ่นวายแชมป์ลีกสูงสุดของแต่ละประเทศเท่านั้นไม่มีอันดับ2อันดับ3ไม่มีนะแต่ละประเทศส่งได้แค่ทีมเดียวก็คือทีมแชมป์ ประกบคู่น็อกเอาท์ประกบคู่น็อกเอาท์เลยไม่มีการมาแบ่งสายทีมวางทีมเวิร์แม่งไม่มี ไม่งั้นเขาก็นับตั้งแต่ เอาแยกสิยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูโรเปียนคัพไม่นะครับฝรั่งเขาก็นับรวมกัน หมดนะพี่น้องนะ <laughs> เราเข้าใจกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ Liverpool ขึ้นไปเป็นแชมป์ลีกสูงสุดเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับด้วย20สมัยอันดับ2นะเป็นอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลเป็นแชมป์ลีกสูงสุดอยู่ที่13สมัย ยืดอกไว้โอ้เรายังอยู่ลีกสูงสุดอยู่ไอ้พวกที่เพิ่งมาที่หลังมันตามเราไม่ทันหรอกนะครับมี แมนซิตี้เนี่ยที่ช่วงหลังโอ้โหตั้งแต่เป็นพรีเมียร์ลีกมาเนี่ยปี 2011-2012 ที่ผมเคยเล่าให้ฟังอ่ะที่กลุ่มทุนแขกเข้ามาพอแขกเข้ามาปุ๊บติดปีกเพราะอะไรเงินมาไงนะปี 2011 12 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ครั้งในเฉพาะช่วงของพรีเมียร์ลีกแต่ก่อนหน้านั้นช่วงดิวิชั่น1ขอโทษนะครับ เรือใบเนี่ยแม่งขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่งั้นน่ะ ขึ้นดิวิชั่น1ตกดิวิชั่น2ดิวิชั่น3ตกอยู่อย่างนั้นน่ะนะเพิ่งมาลืมตาอ้าปากได้ตอนที่กลุ่มทุนแขกเข้ามานี่เองนะก็อยู่ที่10สมัยครับเอเวอร์ตัน9สมัย เอเวอร์ตัน9สมัยนะครับเห็นอย่างนี้นะ ช่วงปีทศวรรษ80เนี่ยโอ้โหเป็นช่วงที่เอเวอร์ตันนี่รุ่งเรืองสุดขีดนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยอังกฤษทีมจากอังกฤษถูกแบน เพราะปัญหาเรื่องแฟนบอลถูกแบนจากยุโรปห้ามเข้าไปแข่งขันในทั่วยุโรปรู้สึกจะโดนแบนไป 5-6 ปีเนี่ยนะเอเวอร์ตันก็เลยพลาดในการที่จะลงแข่งยูโรเปียนครับช่วงนั้นเสียดายเป็นทีมที่ดีเลยนะสำหรับเอเวอร์ตันช่วงนั้นนะผมว่าถ้าเผื่อ เอเวอร์ตันไม่ถูกแบนช่วงนั้นผมว่าคงจะมีสิทธิ์ที่จะลุ้นถ้วยใหญ่เหมือนกันนะครับแอสตันวิลล่า7สมัยนะแอสตันวิลล่า7สมัยครับ ซันเดอร์แลนด์กับเชลซีซันเดอร์แลนด์กับเชลซี อยู่ที่6สมัยเชลซีก็มามีลืมตาอ้าปากตั้งแต่โรมันมา ตั้งแต่โรมันมาไอเสมีอ่ะมีในช่วงพรีเมียร์ลีกเนี่ยคว้าแชมป์ไปทั้งหมด5ครั้ง นะทำไปทั้งหมด5ครั้งนะครับนิวคาสเซิลนะนิวคาสเซิลกับเปสตันนอตแอนด์4ครั้งครับวูฟลีดนะแล้วก็อะไรวะเนี่ยแบ็กเบิร์นนะครับ3ครั้งนอกนั้นสเปอร์2ครั้งดาร์บี้เบิร์นลี่พอร์ตสมัธอะไรพวกนี้นะครับดาบคู่เชฟฟิลด์เวนเดย์เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับอิปสวิชทาวน์นอตติงแฮมฟอเรสต์นะ เลสเตอร์เนี่ยอย่างทีมละ1ครั้งเพราะฉะนั้นให้เข้าใจกันก่อนนะครับเวลาเขานับ ลีกสูงสุดของประเทศก็คือ English Top Flight Title นะก็ให้เข้าใจกันละกันโอ้แต่ตอนนี้โลกโซเชียลโดยเฉพาะในเพจใหญ่ของกีฬาเขา โอ้โหเข้าไปไฟกันใหญ่เลยของเราดูห่างๆ <laughs> อย่าไปไฟกับเขาไม่เกี่ยวกับเรานะเพราะตั้งแต่เป็นพรีเมียร์ลีกมาเนี่ย ตั้งแต่ปี 1992-93 เป็นปีแรกที่เป็นพรีเมียร์ลีกเนี่ยเราเป็นแชมป์3ครั้งนะปี 1997-98 เป็นดับเบิลแชมป์ครับ 01-02 เป็นดับเบิลแชมป์เหมือนกัน 03-04 นี่ไร้พ่ายเลย นะอันก็ ปีหน้าว่ากันใหม่นะก็ขอแสดงความยินดีกับ Liverpool และเหล่าแฟนๆโดยเฉพาะพี่ๆน้องๆที่รู้จักกันด้วยนะครับยินดีอย่างใจจริงและจริงใจจริงครับคุณสุดยอดจริงนะอ่ะก็หมูเมื่อวานนี้เอาแบบตรงๆนะเล่าบรรยากาศหลังจากที่สิ้นเสียงนกหวีด นะภาพบรรยากาศในจอเขาก็ให้เห็นถึงบรรดานักเตะต่างๆ celebrate กันโอ้โหเราก็นึกนะ มันมีความรู้สึกจี๊ดๆเล็กๆ <laughs> จี๊ดๆเล็กๆแต่ทำใจได้ นะจี๊ดๆเล็กๆยอมรับฮะว่าโอ้โหภาพนี้ แหมเว้ยถ้าเป็นมิเกลอาร์เตต้าวิ่งไปสวมกอดกับมาร์ตินเอเดนการ์ดนะหลังจากคว้าแชมป์นะ วิ่งเข้าไปกอดกับบุกโยซาก้าเข้าไปจับไม้จับมือครับนะ วิลเลียมซิลบากระโดดกอดกับดาวิดไลย่าเนี่ยภาพมันไปถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเว้ย <laughs> เอาไม่เป็นไรเราก็มีลุ้นอีกหนึ่งถ้วยครับเป็นถ้วยใหญ่ซึ่งเราก็ คงต้องทำแบบเต็มที่ที่สุดละกันนะเอาเป็นตามนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวว่ากันละกันอีกเรื่องหนึ่งที่ได้ดีครับระหว่างที่บอล พรีเมียร์ลีกแข่งนะก็แอบส่องบอลยุโรปคือฟุตบอลหญิงของเราด้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่2ครับซึ่งเราไปแข่งกับเขาด้วยนะครับเมื่อวานนี้เพราะว่าหลังจากแมตช์แรกเนี่ย แมตช์แรกที่เอมิเรตส์ครับเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย นะทีมหญิงเราแข่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศเปิดบ้านแพ้โอลิมปิกลียงจากฝรั่งเศสไป1-3อันนั้นคาบ้านนะ คาบ้านแล้วเมื่อคืนนี้ต้องบุกไปโอลิมปิกลียงครับโอ้โหด้วยสกอร์ตามหลังอยู่2ลูก แต่ทีมหญิงเราโคตรแกร่งเลยฮะ <laughs> แอบไปเชียร์อาริซีลุโซ <laughs> ไปดูนะโอ้โหอาริซีลุโซนี่เป็นศูนย์หน้าที่ย้ายมาจากแมนยูเลยนะ หมดสัญญากับแมนยูแล้วเราไปโฉกไม่หมดสัญญาเด็เราไปดึงตัวมาจากแมนยูเลยไอเซลุโซเป็นศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งของเรานะครับแล้วเมื่อคืนก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะทีมหญิงเราครับไล่ถล่มนะต้องใช้คำว่าไล่ถล่มโอลิมปิกริโอไปแบบ สุดๆเลย4-1นะค่อยๆไล่ยิงครับครึ่งแรกเนี่ยจบ 1-0 นะทำท่าจะจบอยู่แล้วแต่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกเนี่ยตัวของ คาเดนเจนะครับยิงให้เรานำก่อน 1-0 โอ้ปลุกความหวังนะครึ่งหลังมา ตัวของเอนเดอร์ก่อนเอนเดอร์เป็นกองหลังของโอลิมปิกลียงทำเข้าประตูตัวเองนะครับแล้วก็ตัวของคาเดนเต้ยิง 45 นะครับทำให้ครึ่งแรกเรานำอยู่ 2-0 นะครับครึ่งหลังอลิเซียลุโซเปิดครึ่งหลังแป๊บเดียวยิงแป๊บเลยนะในทีที่ 46 ครับ 3-0 แล้วก็ตัวฟอร์ดนะ FORD ฟอร์ดนะยิงลูกที่ 4 ครับก่อนที่ลียงจะได้ประตูโดเมเน่นะครับในทีที่ 80 ก็ทำให้เราชนะด้วยสกอร์รวม 5-3 ครับเข้าชิงชนะเลิศเฉยเลยโอ้โห เนาะเพราะว่าสื่อที่ฝรั่งเศสนี่เขาแบบมั่นใจเชื่อใจแบบโหมั่นใจมากว่าลียงสามารถจะอัดอาร์เซนอลได้ เพราะว่าบุกไปชนะถึงบ้านแล้วไง 3-1 ไม่นึกว่าจะต้องมาคาบ้านมั่งทีมหญิงเรายิงทบต้นเลยนะครับสกอร์รวมชนะไป5-3ครับเข้าไปชิงชนะเลิศกับ ทีมหญิง ของสเปนคือบาร์เซโลนาซึ่งชนะ เชลซีไปด้วยสกอร์รวม 8-2 หรือไงเนี่ยนะครับก็ทำให้คู่ชิงทีมหญิง เป็นอาร์เซนอล ชิงกับ บาร์เซโลนาในวันที่ 24 พฤษภาคู่หญิงได้แล้วนะคู่ชายจะเป็นคู่เดียวจะเป็นทีมเดียวกันหรือเปล่าโอ้โหอันนี้ก็ตามลุกตามลุ้นกันละกันนะครับอ่ะก็คงเช้านี้ก็เอาเกร็ดได้กันน้อยมาอ่ะฟุตบอลเอฟเอคัพหน่อยนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์สู้แมนซิตี้ไม่ไหวนะแพ้ไป2-0ครับทำให้แมนซิตี้เข้าไปชิงชนะเลิศกับคริสตัลพาเลซโอ้โห เป๊ปก็ต้องเอาแหละเพราะว่าเป็นถ้วยเดียวที่เหลือในฤดูกาลนี้ที่จะจับต้องได้ ปกติแมนซิตี้เนี่ยไม่เคยจบฤดูกาลด้วยมือเปล่าเลยนะใช่ไหม เพราะนั้นถ้วยนี้ก็เป็นถ้วยที่เขาต้องเอาละแต่ว่าต้องถามของลูกทีมของพี่โอลิเวอร์กัสเนอร์ก่อนคริสตัลพาเลซก่อนว่ายอมไหม ต้องเอาใจช่วยเชียร์เอ็ดดี้เอ็นเคเทียกันด้วยนะครับอันนั้นก็ สนุกแน่นอนนะครับเดี๋ยววันนี้พักไม่ใช่พักก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นเดี๋ยวจะตามข่าว เพราะว่าพรุ่งนี้ครับคืนวันอังคาร 2:00 นเรามีศึกสำคัญที่เราจะต้องเปิดบ้านแมตช์แรกเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงครับ นะโดย ข่าวแจ้งมาแล้วครับผมยังไม่รู้นะว่าเขา confirm เรื่องตั๋ว ของปารีสหรือเปล่าซึ่งปกติเราจะต้องให้ 3,000 แต่ว่าเมื่อวานนี้มีการ วันนี้เมื่อวานวันนี้ก็มีการแข่งขันเรื่องมาราธอนลอนดอนก็ทำให้ผู้คนนี่เข้ามาหลั่งไหลระบบการ Security เขาก็ต้องแบบ เข้มงวดหน่อยก็เลยจำกัดตั๋วแฟนบอลทีมเยือนอยู่แค่เหลือแค่ 2,500 ไม่แน่ใจนะพี่น้องท่านมีข่าวก็บอกมาหน่อยกันว่าเขาเพิ่มตั๋วให้เป็น 3,000 ตามกฎ 5% ของความจุของสนามแล้วหรือยังนะครับก็เห็นทาง ปารีสเขาทำเรื่องอุทธรณ์อยู่ก็เดี๋ยวคงต้องคุยกันให้ลงตัวแหละก็ให้ได้ก็ให้เบอร์500ไม่อะไรหรอกใช่ป่ะนะครับแล้วก็ คนที่จะเป็นกรรมการตัดสินเห็นไหมมาตรฐานเวทีเมื่อวานนี้คู่ของแมนยูกับบอร์นมัธอีกแล้วเห็นไหมกรรมการอีกแล้ว ไอ้คนที่โดนถูกไล่ออกอ่ะนะ ครึ่งแรกรู้สึกไปทำฟาวใส่กันโชนแม่งเสียบแบบเต็มๆนะแต่ว่าแม่งไม่โดนนะพอครึ่งหลังไปเสียบใครคนไม่รู้นั่นแหละโดนไล่ออกไม่มาตรฐานผู้ตัดสินมันเป็นแบบนี้นะครับดีนะช่วง VAR อะไรเรามีพวกของ auto แล้ว auto แล้วมันก็เลยแบบ ค่อนข้างชัดเจนหน่อยกรรมการคนที่จะตัดสินคู่เรานะครับในคืนวันอังคารก็คืออาจารย์สลาฟโกวินซิตนะครับเป็นกรรมการชาวสโลวาเนียนะคนนี้คือใครคนนี้แหละครับเป็นกรรมการคนที่ตัดสินคู่ของเรากับปารีสแซงต์แชร์แมงใน group phase นะครับ ถ้าใครจำได้คนคนนี้แหละเป็นคนที่ตัดสินที่วันนั้นเราเปิดบ้านชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไป2-0กรรมการคนเดิมจะกลับมาตัดสินคู่เราที่สนามเดิมนะเดี๋ยวก็ ค่อยไปไล่เรียงกันอีกทีแล้วกันนะครับความจริงวันนี้อยากจะพูดถึงพี่จอจินโยด้วยเดี๋ยวขอเอาไว้พรุ่งนี้แล้วกันเนาะเอาไว้พรุ่งนี้แล้วกันสำหรับพี่จอจินโยที่ว่าอาจจะต้องจบสัญญาก่อนอย่างรวดเร็วภายในพฤษภานี้เพราะว่าสัญญาพี่จอจินโยเนี่ยจะจบมิถุนายนนะครับแต่ว่าสัญญาอาจจะต้องจบก่อนเพราะว่าเรื่องของการย้ายทีมเดี๋ยวพรุ่งนี้เอารายละเอียดมาให้ฟังอีกทีละกันวันนี้ขอประมาณนี้ก่อนนะครับ <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณสำหรับการ กดกระดิ่งขอบคุณสำหรับการที่ดูคลิปกันยาวๆไม่กดข้ามโฆษณาเป็นกำลังใจเป็นแรงใจให้TeeHuayตัวน้อยๆ <laughs> นะให้ทำช่องต่อไปเพื่อความบันเทิงของพวกท่านนะครับพวกท่านเบื่อเรื่องข่าวการเมืองเบื่อเรื่องข่าวอิทธิพลเบื่อเรื่องข่าวผัวผัวเมียเมีย นะก็มาฟังTeeHuayกันได้นะครับทุกเช้าก่อนที่จะไปทำงานกันนะเติมความอารมณ์ดีเติมความแจ่มใสให้กันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นในตอนเช้าครับบอกตัวเองมีความสุขบอกตัวเองฉันทำได้บอกตัวเองว่าฉันเก่งที่สุดขอให้พลังงานทุกอย่างที่ส่งมาให้กับเราวันนี้เป็นพลังงานที่ดีๆสิ่งดีๆเข้ามาให้กับตัวเปิดรับสิ่งดีๆสิ่งไม่ดีไม่ต้องไปรับนะครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านเลยละกันขอแสดงความยินดีกับพี่น้องเดอะคอปอีกครั้งหนึ่งด้วยกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับTeeHuay Channel อาร์เซนอลแฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็พี่ๆน้องๆอาสาสมัครที่กู้ภัยที่อยู่ที่สตงด้วยนะการท่านใกล้จะจบแล้วงานของท่านมีคุณค่าเหลือเกินสำหรับการนำร่างผู้ประสบเหตุกลับบ้านนะครับขอชื่นชมจริงคุณสุดยอดอยู่แล้วครับเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ <laughs>